เขาไม่ใส่ทำไง
เป็นไง คอมเครื่องละแสนมันแบบเปิดเครื่องธรรมดาไม่ได้ มันต้องไปหมุนไดสตาร์ทข้างล่าง 102,680 บาทครับ เครื่องนี้ลูกค้าจากจังหวัดพิษณุโลกสั่งมาครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าคอมเครื่องละแสนเครื่องเนี่ยนอกจากไฟอลังการแล้วเนี่ย สเปคมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ CPU Intel Core i9 Gen 14 เป็นตัว 14 900 ไม่มี F ต่อท้ายมี on CPU มาให้นะครับ 24 Core 32 Thread Turbo Boost 5.80 GHz แล้วก็การ์ดจอวางอยู่นี่แล้ว นี่คือ RTX 4080 Super OC 16 GB จากแบรนด์ Galax ครับ เป็นตัว SD White ARGB Effect ครับ พัดลม 4 ตัวน่าพี่พัดลม 3 พี่พัดลม 4 4 อยู่นี่ด้านหลังนี่พัดลม โอ้โหเขาเรียกว่าคลิป One Booster One Booster Clip นะครับ ก็คือมีพัดลมเสริมเข้ามาเพื่อช่วยระบายความร้อนให้กับการ์ดจอเสริมอีก 1 ตัว แล้วมี ARGB ด้วยโคตรสวยแล้วเป็นสีขาวทั้งตัวเลยสำหรับแรมที่ใช้เป็น DDR5 Bus 5600 Corsair Vengeance สีขาวนะครับ RGB Dual Channel 16x2 รวมกัน 32 กิกจาก Corsair Storage หน่วยความจำ M.2 NVMe ความจุ 1 TB Corsair เช่นเดียวกันเป็นตัว MP 600 Elite Reach 7000 Lite 6200 ประกันศูนย์ 5 ปี Motherboard เป็น ASUS Prime B760M-A DDR5 ครับ Wi-Fi ได้ Bluetooth ได้ในตัวเรียบร้อยแล้ว Power Supply 850 วัตต์ 80 Plus Gold จากแบรนด์ Gigabyte รองรับสาย PCIe AE Gen 5 ATX 3.0 นี่สายนี้ชื่อมันยาวเหลือเกิน เนี่ยเป็นสายเส้นเดียวที่มาต่อไฟเลี้ยงการ์ดจอแล้วจ่ายไฟถึง 600 วัตต์ ชุดน้ำไม่พูดถึงไม่ได้ครับ เป็นตัว MasterLiquid 360 ATMOS White ตัวนี้เลยครับ ราคา 5,000 กว่าบาท เป็นตัวท็อปจากแบรนด์ Cooler Master เลยถ้าไม่รวมตัวมีจอนะ ต่อมามีอะไรอีกอะพัดลมเคสนะครับ มีเสริมเข้ามา 3 ตัวก็คือ 1 ตัวตรงนี้แล้วก็ 2 ตัวด้านหลังนะครับ จากแบรนด์ Jonsbo เป็น Magic Fan ZK 120 3 in 1 นะครับ เป็นพัดลมแบบไร้สายไร้สายนี่ไม่ใช่ไม่ต่อสายไฟเลยนะ ต่อไฟแต่ว่าพัดลมแต่ละตัวสามารถเชื่อมต่อได้โดยที่ไม่ต้องใช้สายนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีพัดลมของตัวเคสเป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้านล่าง 2 ตัวนะครับ ที่ช่วยในการระบายความร้อนของตัวการ์ดจอเป็นอย่างมาก 2 ตัวนี้เอาอากาศนอกเคสเข้ามาที่ตัวเคสเป่าการ์ดจอวูวูวูแล้วก็ระบายอากาศออกทางข้างบนด้านหลัง แล้วก็ด้านหลังนี้ ทั้งหมดนี้ใส่อยู่ในเคส HYTE Y 60 ตัวนี้เป็น HYTE Y 60 White นะครับ สีขาวล้วนนะฮะ ที่มีสาย Riser PCIe 4.0 จากแบรนด์ Hyte มาให้ด้วย ก็ทั้งหมดนี้นะครับ 102,680 บาทครับ รวมส่งจังหวัดพิษณุโลกเรียบร้อยแล้ว ใครที่อยากจัดตามแบบเครื่องนี้ก็ทักมาคุยกันได้กับ BONMECOM2 จัดให้ผม